ครับสวัสดีครับ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ และที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีทั้งหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้า Big หนึ่ง เก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ก็จะเป็นมีดเทพศาสตราของครูบาอาจารย์นะครับนะในเขตภาคเหนือตอนล่างนะ อ่าเช่นหลวงพ่อเดิมนะครับนะหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยและหลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลือง ก็ ล้วนแต่ว่าเป็นพระเกจิที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับในเขตภาคเหนือตอนล่างนะ ก็ ที่สำคัญนะครับวันนี้ผมก็ได้ นำเอาเป็น เกี่ยวกับทางด้านมีดหมอนะครับนะโดยเฉพาะก็คือในมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับนะ ที่ท่านเห็นอยู่หน้ากล้องขณะนี้นะครับก็ เป็นมีดด้ามไม้แกะลายพ่อปู่นะครับนะไอ้แกะลายท้าวเวสนะ แกะลายท้าวเวสนะครับก็ที่วางไว้ เป็นมีดควานช้างขนาดใหญ่ส่วน วางอยู่ตรงกลางนะครับก็จะเป็นมีดปากกาด้ามงาฝักงานะ พูดถึงมีดปากกาครับก็เป็นต้องบอกว่าเป็นที่นิยมกันนะครับนะใน ทุกยุคทุกสมัยเลยนะครับนะ ต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับเรียกว่าใครๆก็อยากจะมีไว้ ในครอบครองนะครับนะ ที่ท่านเห็นอยู่นะครับนะเป็น มีด ยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะปากกานี่มีความยาวรวมด้ามฝักก็อยู่ที่ ไม่เกินห้านิ้วนะครับไม่เกินห้านิ้วนะโดยเฉพาะก็คือสองเล่มที่วางไว้ ตรงกลางนะครับนะเป็นมีดที่มีความยาวรวมด้ามฝักก็อยู่ที่ห้านิ้วนะเฉพาะใบอยู่ที่ สองจุดห้า นิ้วนะครับนะ ส่วนตรงถัดมาสักนิดหนึ่งนะครับเป็นซิลิกาจิ๋วนะ รวมด้ามฝักก็อยู่ที่สองนิ้วนิดๆนะครับนะมีดเล่มนี้นะถือว่าเป็นมีดที่หาชมกันได้ยากนะ ส่วนด้านล่างนะครับที่วางไว้ตรงใต้มีดหมอนะครับจะเป็นเสื้อยันนะ เป็นเสื้อยันของหลวงพ่อเดิมซึ่งท่านได้สร้างเอาไว้นะครับตั้งแต่สมัย ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสามนะใน ถือว่าเป็นยุคสงครามโลกนะครับนะ ครั้งที่สอง นะ <coughs> นะครับ หลวงพ่อท่านได้สร้างเอาไว้นะ ส่วนนะครับนาเล่มนี้นะครับจะมาเปิดให้ท่านได้รับชมเป็นมีดควานช้างด้ามไม้ฝักไม้นะ อ่าก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่จะ ได้รับชมมีดเล่มนี้นะครับนะผมเองก็ จะนำเอา หลากหลายครูบาอาจารย์นะครับนะมาหมุนเวียนเปลี่ยนให้ท่านได้รับชมนะ ไม่ว่าจะเป็นมีดด้ามงาฝักงาจะเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้จะเป็นมีดด้ามงาฝักไม้ก็ได้อ่าก็ดีนะ อ่าก็จะหมุนเวียนเปลี่ยนนะครับมาให้ท่านได้รับชมนะ อ่าคลิปละหนึ่งเล่มนะครับคลิปละหนึ่งเล่มนะที่จะเปิดให้ชมจริงๆนะเอาละครับวันนี้จะใช้เวลาไม่เยอะนะ อ่าในการ จะทำคลิปนี้นะครับก็จะใช้เวลาประมาณสัก สิบกว่านาทีนิดหน่อยนะขออนุญาตหยิบมีดเล่มนี้ขึ้นมานะครับนะ เป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้ นะ เป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้ที่ หาดูกันได้ยากนะครับนะด้ามไม้ฝักไม้เล่มนี้เป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะ เป็นศิลปะเขาเรียกว่าบ้านๆนะครับนะ ก็ จะหาชมกันไม่ค่อยได้นะครับนะสักเท่าไหร่นะ ก็วันนี้จะมาให้ท่านได้รับชมนะครับนะแม้จะเป็นเชือกนะ ฝักจะเป็นไม้นะครับเป็นไม้ที่ มีมนต์เสน่ห์มากๆนะ นี่นะครับตรงนี้นะไม้ลั่นชมเอาละครับนะ พอเราดูในส่วนของ ภายนอกนะครับไปแล้วก็จะจะ ลองเข้าไปดูในส่วนของภายในนะ เป็นฝักไม้นะครับนะเฉพาะใบอยู่ที่แปดนิ้วนะครับรวมด้ามฝักก็สิบห้า สิบหกนิ้วเล่มนี้นะ เป็นควานช้างที่ อีกเล่มหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นมีด ชั้นครูเลยทีเดียวนะ พูดถึงมีดยุคต้นนี่นะครับถ้าเอาความสวยนะครับของมีดยุคต้นนี่ก็จะ สู้มีดยุคกลางไม่ได้นะครับนะ พอมียุคต้นนี่ก็จะยังไม่มีรูปแบบที่ชัดเจนนะในยุคนั้นนะครับ ก็หมายความว่าใครอยากจะ ได้แบบไหนนะครับก็ อาจจะสั่งตีกันแบบนั้นนะ เมื่อสั่งตีมาแล้วก็จะนำมา ถวายนะครับให้หลวงพ่อได้ทำการปลุกเสกให้นะ สมัยก่อนนะครับมียุคต้นๆจะทำกันอย่างนั้นนะ ก็รูปแบบจะ ยังไม่ชัดเจนนะครับนะ มีดเล่มนี้จะถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ปีประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบนะครับนะ เล่มนี้นะ เอาละนะครับพอเราดูในส่วนของ ภายนอกนะครับนะไปแล้วก็ ลองมาดูในส่วนของภายในนะครับนะพูดถึงจะดูในส่วนของภายในก็อยากจะ ขยายให้ท่านได้เห็นนะครับนะขยายให้ท่านได้เห็นรายละเอียดนะ ก็เป็นมีดที่ เขาเรียกว่าบรรจงสร้างด้วยความ ปราณีตคนในยุคนั้นนะครับนะท่านจะเห็นตะกรุดนะครับที่ฝังไว้ตรงกันนี่นะ เป็นตะกรุดขนาดใหญ่นะครับที่ฝังเอาไว้นี่นะโผล่มาสักนิดหนึ่งนะ นะครับเป็นการตอกลายน่องสิงนะครับเป็นการตอกลายน่องสิงนะ น่องสิงใน ยุคโบราณนะครับนะ เป็นศิลปะนะครับนะช่างชาวบ้านนะ พูดถึงช่างช่างชาวบ้านบางท่านก็ เกิดการเขาเรียกว่าลังเลเอะอาสงสัยนะ นะครับนะช่างชาวบ้านเนี่ยท่านเป็น เขาเรียกว่า ครูนะครับนะเป็นครูผู้ ถ่ายทอดนะครับให้กับช่างยุคกลางนะที่เราได้รู้จักกัน ถึงยุคปัจจุบันนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นช่างชิมนะครับช่างซ้อน ช่างแม้นช่างไข่นะ ช่างติ่นช่างถมนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ ล้วนแต่ว่าเป็นลูกเป็นหลานของช่างชาวบ้านนะ <coughs> นะครับนะเพียงแต่ช่างชาวบ้านในยุคนั้นเนี่ยก็ หลวงพ่อท่านไม่ได้ระบุชื่อเอาไว้เท่านั้นเองนะ อ่าก็นั่นแหละครับเป็นที่มาเขาเรียกว่า ทำให้เราได้รู้จักช่างยุคกลางนะครับนะ ก็ มาจากช่างชาวบ้านนี่แหละนะครับนะท่านเป็นครูบาอาจารย์ผู้ที่ ประสิทธิ์ประสาทนะในเรื่องของวิชาการตีมีด นะทำมีดนะครับส่งให้กับทางวัดหนองโพนะ อ่านะครับนะเราก็มารู้จักกันแต่ ช่างในยุคกลางนะครับนะตามที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะ ช่างยุคกลางมีใครบ้างนะครับนะก็ แจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับจะ มีตั้งแต่ช่างชิมนะครับไปช่างซ้อน ช่างแม้นช่างไข่ช่างถิ่นช่างถมนะครับอีกหลายๆช่างนะครับที่ไม่ได้กล่าวชื่อนะ มาให้ท่านได้รับทราบนะครับนะ ก็นี่นะครับนะวันนี้นำเอา ฝีไม้ลายมือนะครับนะของช่าง ชาวบ้านมาให้ท่านได้รับชมนะ เป็นมีดที่อาจจะ เอาความสวยอาจจะสู้มีดยุคกลางไม่ได้นะครับแต่ก็เต็มไปด้วยมนต์ขลังนะ อ่านี่นะครับนะ ท่านจะเห็นตะกรุดนะครับตะกรุดที่โผล่มานะ นี่นะครับนะเรียกว่าเต็มไปด้วย มนต์เสน่ห์นะครับนะ นี่เป็นตะกรุดโผล่ออกมานะครับพยายามจะซูมให้ท่านได้ ดูในส่วนของกันนะ อ่านะครับเป็นมีดที่ ตอกลายที่ อาจจะแปลกนะครับนะกว่ามีดยุคกลางนะ นี่นะครับนะน่องสิงขนาดใหญ่นะครับก็มีความ เป็นเอกลักษณ์นะครับนะของช่างยุคต้นนะ อ่านี่นะครับนะ ที่สำคัญใบมีดนั้นจะเต็มไปด้วย คราบไคลนะครับนะเต็มไปด้วยสนิมนะ ร่องรอยสนิมที่ กัดลงไปลึกพอสมควรนะครับนะ แต่ถ้ามองด้วยตาเปล่านะครับมีดเล่มนี้จะ เห็นความงดงามนะ แทบจะมองไม่เห็นสนิมนะครับนะที่ เห็นอยู่นะครับนะในหน้าจอขณะนี้ก็เนื่องจากว่าที่ท่านเห็นนะครับนะผมได้ซูมนะ สุดเลยนะครับได้ซูมเอาไว้สุดเลยนะให้ท่านได้ ดู ความเป็นธรรมชาติความเก่านะครับความเป็นจริงนะ จากมีดแต่ละเล่มนะครับนะที่สำคัญร่องเลือดนะครับก็จะบ่งบอกการตอกการเซาะด้วยมือนะ ก็จะ เห็นได้ชัดเจนนะครับนะ อันนี้เขาเรียกว่าร่องเลือดการเซาะด้วยมือนะครับนะท่านจะเห็นว่าเป็น คลื่นนะครับนะ เหมือนกับ เกล็ดนะปลาอย่างนี้เป็นต้นนะ นี่นะครับก็ซูมนะพยายามวาง นิ่งๆให้ท่านได้ดูนะครับนะ ความเป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นกับมีดเล่มนี้นะ ที่สำคัญสันมีดจะหนานะครับแล้วก็จะเป็น สันปลาหมอนะ นี่นะครับนะก็ มีความงดงามมากเลยทีเดียวนะครับนะมีมนต์เสน่ห์แบบ ยุคต้นว่ากันง่ายนะครับนะอย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับเอาความสวยอาจจะสู้มีดยุคกลางไม่ได้แต่ถ้าเอาความใช่ต้องเรียกว่า มาเต็มนะครับนะ จัดเต็มนี่นะพยายามซูมให้ท่านได้ ดูตั้งแต่โคนนะครับยันจดปลายว่ากันง่ายนะ ผมจะใช้เวลาไม่เยอะนะครับเนี่ยก็ปาเข้าไปสิบเอ็ดกว่านาทีนะ อลองดูนะครับเมื่อท่านดูแล้ว หากท่านเห็นว่านะครับนะตรงไหน มัน มี ข้อสงสัยนะครับนะ ก็อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะ ก็ติดตรงไหนอยากให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ ก็ให้ท่านโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะเบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนะครับก็โทรเข้ามานะ ติดต่อสอบถามกันได้เลยนะครับนะ ในทุกคำถามครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านนะ ยกเว้นเพียงคำถามเดียวและก็และคำตอบเดียวนะครับที่ ได้ขออนุญาตเอาไว้ก็จะไม่ได้ตอบให้ท่านนั้นก็คือในเรื่องของเกแท้นะ ก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามแล้วก็เป็นคำตอบฟังดูผิวเผินนะครับเหมือนรู้ว่าจะดีนะ แต่เมื่อตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับก็ ขออนุญาตนะครับก็จะไม่ตอบให้นะ ก็เป็นนั้นว่านะครับก็ จะไม่ได้ตอบเรื่องเกแท้ให้นะก็นะผมไม่อยากจะไป วิพากษ์วิจารณ์นะครับนะถ้าเซียนจริงๆแล้วเขาจะไม่ไปวิพากษ์วิจารณ์นะ ในเรื่องของ สมบัติของท่านอื่นนะครับนะ ก็ ที่สำคัญนั้นเราจะไม่ไป ละเมิดนะครับนะ เป็นอันว่าที่ทราบกันนะ เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คือสิบสามกับยี่สิบสี่วินาทีนะครับก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะ ไม่ว่าจะเป็นท่านใหม่หรือว่าจะเป็นท่านเก่าอย่าลืมนะครับเมื่อเข้ามาติดตามรับชมนะ หากท่านชมแล้วนะครับเมื่อท่านเห็นว่าเป็นประโยชน์นะต่อการเข้ามาศึกษาเยี่ยมชมหรือเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกันถ้าเป็นอย่างนั้น ก็อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยทำการกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับหรือว่าดูแล้วติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะ ก็อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับนะติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ อ่าให้ท่านโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนะครับในทุกๆคำถาม ของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ